ในสังคมที่โปร่งใส ความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่เป็นรากฐานของความยั่งยืน มาร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของอารดา ข้าราชการหญิงผู้ยึดมั่นในความดี และผู้คนธรรมดา ที่เชื่อว่าความโปร่งใสสร้างความเปลี่ยนแปลงได้
พี่อารดาคะ พักหน่อยไหมคะ เห็นนั่งอ่านอยู่ตั้งแต่เช้า
ขอบใจนะมิ้น พี่แค่รู้สึกว่าข้อเสนอโครงการจากคุณรัฐมันมีบางอย่างแปลกๆ
แปลกยังไงเหรอคะ
งบประมาณมันสูงเกินเหตุ แล้วเอกสารแนบก็ไม่ครบ พี่ไม่อยากอนุมัติอะไรที่ตรวจสอบไม่ได้ หัวหน้าคะ เรื่องโครงการของคุณรัฐ พอจะขอดูข้อมูลเพิ่มเติมจากฝ่ายบัญชีได้ไหมคะ
อารดา โครงการนี้ผ่านกันมาหลายรอบแล้วนะ เขาเคยทำงานกับเรามานาน ทุกคนก็ไว้ใจเขา
แต่ข้อมูลมันไม่ครบค่ะหัวหน้า ตัวเลขบางส่วนไม่ตรง รายละเอียดบางจุดก็ไม่มีเอกสารยืนยัน เราจะปล่อยผ่านเพราะเขาเคยทำงานกับเราหรือคะ
เธอคิดว่าอาจมีอะไรผิดปกติ
ค่ะ ดิฉันไม่อยากให้บริษัทเสี่ยง ถ้ามันไม่มีปัญหาจริงๆ การตรวจสอบก็แค่ช่วยยืนยันความถูกต้อง
เอาละ เธอมีสิทธิสงสัย ตรวจสอบได้เลย ฉันจะไม่ขัด
สวัสดีค่ะป้าแป๊ว โครงการพัฒนาตลาดรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิมจ้า หลายปีแล้ว งบประมาณก็ลงมาหลายรอบ ฝนตกลงมาทีไรพื้นก็พังเหมือนเดิมทุกที
ขอบคุณมากนะคะป้า เดี๋ยวหนูจะนำข้อมูลนี้ไปประกอบการตรวจสอบค่ะ
ผมมั่นใจว่าโครงการนี้จะช่วยพัฒนาพื้นที่ และอย่างที่เห็น ผมก็ทำงานกับสำนักงานเขตมานาน
ดิฉันตรวจสอบแล้วพบว่าข้อมูลในเอกสารของคุณยังไม่ครบ มีรายการใช้จ่ายซ้ำซ้อน และโครงการที่ผ่านมายังไม่บรรลุผลตามที่ระบุไว้
นี่คุณกำลังกล่าวหาผมเหรอ
ดิฉันไม่ได้กล่าวหา แต่ขอใช้สิทธิตรวจสอบตามหลักธรรมาภิบาลค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่เงินของเรา แต่เป็นเงินของประชาชน
ผมขอสนับสนุนให้อารดาดำเนินการตรวจสอบต่อไป โครงการไหนไม่โปร่งใส เราไม่อนุมัติ
ตามผลการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่ารายการค่าใช้จ่ายในโครงการของคุณรัฐ มีหลายส่วนที่ไม่มีใบเสร็จหรือหลักฐานยืนยันค่ะ
มันอาจจะเป็นเพราะเอกสารบางส่วนยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานส่งเพิ่ม
นอกจากนั้นยังพบว่ามีการตั้งราคาสูงเกินกว่าราคากลางของหน่วยงานรัฐเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และบางรายการไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้ในข้อเสนอ
คุณรัฐ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เราจำเป็นต้องส่งต่อให้คณะกรรมการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ
เพราะความโปร่งใสเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ขอบใจหนูมากนะลูก ป้ากับชาวบ้านดีใจที่ยังมีคนแบบหนูอยู่
เราทุกคนมีสิทธิ์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากภาษีที่เราจ่ายค่ะ ในโลกที่ความถูกต้องอาจเดินช้ากว่าผลประโยชน์ ความซื่อสัตย์คือพลังเงียบที่เปลี่ยนสังคมได้ทีละก้าว เพราะเมื่อคนธรรมดากล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง สังคมก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป